Pick a Card วันนี้นะครับเราจะมาดูไพ่กันนะครับในหัวข้อที่ว่า คุณเนี่ยนะครับจะมีโชคลาภในเดือนตุลาคมนี้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องโชคลาภเนาะแล้วก็ให้ไพ่ทำนายกันแล้วก็เดี๋ยวมาให้อักษรรูนนะครับทำนายกันว่าตัวคุณเนี่ยนะครับถ้าแบบจะไปขอพรจะทำยังไงถึงจะมีโชคลาภมาให้ตัวอักษรรูนทำนายกันนะครับผมก็ ก่อนอื่นทุกครั้งเหมือนทุกครั้งนะครับก็ขอโฆษณานะครับก็โฆษณาเว็บไซต์นะครับ shitsuren-tarot.com นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถจับไพ่ยิปซีนะครับจับไพ่ทาโร่หรือว่าจะเป็นอักษรรูนการทำนายต่างๆนะครับอยู่ในเว็บไซต์นั้นนะครับในรูปแบบต่างๆเนี่ย มีนะครับให้จับสามารถจับออนไลน์ได้เลยโดยที่จะเหมือนไพ่จริงมากๆนะครับเพราะว่าแต่ละใบเนี่ยที่กดสับกดตัดอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นแต่ละใบนั้นเลยไม่ใช่แค่แอนิเมชันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีความเหมือนไพ่จริงแล้วก็จะมีความแม่นยำเหมือนที่คุณจับไพ่จริงๆนั่นเองนะครับแล้วก็สะดวกนะครับสามารถกดผ่านมือถือกดผ่านอะไรได้สามารถเข้าไปจับได้นะครับแล้วก็ พร้อมมีคำอธิบายแต่ละใบนะครับเพื่อเอามาเชื่อมโยงในการทำนายกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ shitsuren-tarot.com โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูโชคลาภกันก็ไป เลือกไพ่กันได้เลย ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับนึกถึงโชคลาภที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่เป็นโชคลาภต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่สะดุดตานะครับเมื่อเลือกได้แล้วก็ไปดูคำทำนายการจาก TIMESTAMPS ด้านล่างที่ description ได้เลยนะครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับก็เป็นตัวนี้เนาะ Set Rider Waite นี้ปกตินะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณจะมีโชคลาภในเดือนตุลาคมนี้ไหมนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงโชคลาภแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาให้ทำนายกัน จังหวะของคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้มีโชคลาภในแบบที่คุณต้องการละกันอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาให้อักษรรูนทำนายกันทีหลังเนาะอักษรรูนแต่ว่าเนี่ยถ้าดูจากไพ่เนี่ยมันเหมือนสิ่งต่างๆมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในเรื่องโชคลาภไม่ว่าคนจะลงทุนหรือว่าจะเป็นแบบเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรเงี้ยนะครับก็ มันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะได้แหละแต่ผมมองว่ามันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องบอกว่ากองที่1เนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ย มันมีโอกาสนะแต่ว่ามันยัง สมมุติว่าคุณได้อะเอางี้สมมุติว่าคุณถูกลอตเตอรี่นะครับ สัก5ใบอย่างเงี้ยนะครับสองเลขท้าย2ตัวเนาะแบบ5ใบอย่างเงี้ยเราได้10,000แต่คุณอาจจะซื้อไป ด้วยจำนวนเงินที่มากกว่า10,000ก็คือขาดทุนนะครับเพราะนั้นมันอาจจะมีโอกาสได้โชคลาภแหละแต่ว่ามันไม่ได้มันมีความเสียดายในนั้นเพราะนั้นตัวไพ่ที่มันออกมาเป็นตัวเนี่ยครับมันมี5ถ้วยเนี่ยแล้วก็มี6ไม้มันเหมือนดีนะ6ไม้นะครับอาจจะได้เหมือนจากการเดินทางอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันก็ ด้วยความที่มันลงท้ายด้วย7เหรียญอีกเนี่ยมันก็เลยเหมือนแบบไม่คุ้มทุนอ่ะอาจจะทำให้คุณดีใจได้บ้างที่ถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้โชคลาภนั้นๆมาแต่ว่ามันยังไม่คุ้มทุนมันมีโอกาสสำหรับกองนี้ที่จะได้แบบ ได้แต่มันไม่คุ้มนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเรางั้นเรามาให้อักษรรูนแนะนำกันดีกว่าว่าเฮ้ยแล้วถ้ายังทำยังไงคุณถึงจะได้โชคลาภที่มันคุ้มที่มันจะแบบ คุ้มทุนแก้ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อักษรรูนผมขอทอยอักษรรูนแป๊บ โอเค ตัวนี้นะครับคือตัวอักษรรูนเนี่ยมันเหมือนกับว่าให้คุณอ่ะเหมือน อย่าเพิ่งรีบร้อนในการทำอะไรต่างๆนะครับเช่น <laughs> อันนี้ก็แบบเปรียบเทียบไปเลยเนาะเหมือนแบบง่ายๆก็คือลอตเตอรี่เนี่ยอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับให้รอจังหวะที่มันมีการเดินทางแล้วกันโดยเฉพาะการเดินทางที่เป็นทางเรือทางน้ำใกล้น้ำเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้เพราะว่ามีตัวนี้นะครับมีตัว2ตัวนี้ออกมา มีตัว โฟลขึ้นมาคือตอนแรกอะที่ผมบอกว่าอย่าพึ่งเพราะว่ามันมีตัว อิซาตัวอีซ่าเนี่ยนะครับอีซ่าเนี่ยมันเป็นตัวน้ำแข็งมันเป็นเหมือนแบบให้ฟรีซไว้ก่อนมันยังไม่ละลายคืออย่าพึ่งนะครับเป็นความนิ่งแล้วก็มีตัวลา ตัวนี้ครับลากุสเนี่ยนะครับตัวลากุสเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นเหมือนกับน้ำเป็นความหมายของความว่าน้ำเป็นการไหลเวียนนะครับเพราะนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณอาจจะได้โชคลาภแล้วมันไหลเวียนได้ในช่วงเหมือนโชคลาภของคุณมันจะไหลเวียนได้ด้วยแล้วก็หรือว่าจะเกี่ยวกับเรื่องทางน้ำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัวไรโดออกมาที่เป็นการเดินทางนะครับจังหวะนี้ถ้าคุณแบบว่า ได้เดินทางโดยการใช้เรือหรือว่าไปไหว้พระไปอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับ ติดแม่น้ำการเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำนะครับก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากตรงนั้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคำแนะนำก็มีโอกาสนะครับ ถ้าสมมติว่าทำตามคำแนะนำตรงอักษรรูนนี้ก็อาจจะแบบมีโอกาสถูกขึ้นมาหรือว่าอาจจะได้โชคลาภอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะครับแต่ยังต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบทำอะไรเยอะเพราะว่ามันก็ดูจากไพ่มันก็มีโอกาสที่มันยังไม่คุ้มทุนอยู่นะครับซื้อเบาๆแล้วกันเดือนนี้นะครับถ้าสำหรับคนซื้อลอตเตอรี่เนาะโอเคครับก็จบสำหรับกองที่1เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับส่วนคนที่เลือกกองที่2นะครับกองที่2คือไพ่น้อง White Cat ตัวนี้นะครับน้องแมวขาว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กองที่2เนี่ยนะครับคนที่เลือกเนี่ยจะมีโชคลาภในเดือนตุลาคมนี้ไหม กองที่2ผมว่าไพ่ออกมา ดีเลยนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคลาภสำหรับกองที่2เนาะแต่ว่ามันจะเป็นโชคลาภที่ต้องบอกว่าคุณนะห้ามบอกใครเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเลขเคลื่อนถ้าสมมติซื้อลอตเตอรี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพิ่งบอกใครเดี๋ยวเลขเคลื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามีไพ่7ดาบออกมา7ดาบเนี่ยมันเป็นการแอบทำลับหลังเนาะเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะลงทุนอะไรต่างๆหรือว่าการเสี่ยงโชคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจังหวะนี้อย่าไปบอกใครนะครับทำด้วยตัวเองแล้วก็นิ่งๆไว้นะครับแล้วมันจะมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าไพ่คือมันมีไพ่ The Sun เนี่ยแล้วก็มีไพ่9เหรียญเนี่ยที่มันดีนะครับโดยเฉพาะโชคลาภที่อาจจะได้จากแบบเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยการเดินทางก็จะมีโอกาสที่ดีเพราะมี The Sun แล้วก็มี9เหรียญแล้วก็มีแบบไพ่3ถ้วยมีไพ่ The Fool ขึ้นมานะครับจังหวะเนี้ยการเงินคุณจะเติบจะดีมากขึ้นได้โชคลาภมากขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ประเด็นคือ การใช้จ่ายของคุณมันมีโอกาสที่ในเดือนนี้คุณก็จะมีรายจ่ายเยอะเหมือนกันมีโชคลาภเข้ามาแต่ว่าเนี่ยครับมีโชคลาภมาแบบไพ่ใบสุดท้ายเป็นแบบ ราชินีเหรียญเนาะแต่ว่ามันก็มีรายจ่ายแบบ6เหรียญที่อาจจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ออกไปเหมือนกันถ้าเป็นรายจ่ายที่จำเป็นก็ไม่แย่แต่ว่าผมเนี่ย ให้เตือนระวังไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นรายจ่ายที่คุณแบบเอาไปเปย์เอาไปซื้อเอาไปเลี้ยงเอาไปให้คนอื่นอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระวังมันจะหมดเหมือนกันสำหรับกองที่2นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาให้อักษรรูนทำนายกันว่าแล้วยังทำยังไงถึงเพิ่มโชคลาภสำหรับกองนี้เนี่ยดูแล้วมีโอกาส ได้โชคลาภนะครับแล้วก็ดีแต่แค่ระวังรายจ่ายเท่านั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงถึงจะเสริมได้นะครับ ทอยอักษรรูนแป๊บ โซวิโล เฮฮอสเคนนัสคือมันมีไพ่ที่เป็นเรื่องของไม่ใช่ไพ่อักษรรูนที่เป็นเรื่องของแสงสว่างความชัดเจนอยู่ถึง2อันนะครับก็เป็นเหมือนแบบ โซวิโลนะครับตรงนี้ โซวิโลที่เป็นตัวคล้ายๆเหมือนพระอาทิตย์เนาะเป็นเหมือนคล้ายๆ The Sun ของตัวไพ่ยิปซีแล้วก็มีเคนัสที่คล้ายๆกันเคนัสจะเป็นลักษณะคบเพลิงที่เหมือนแบบทำให้เราเห็นเส้นทางแสงสว่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภมาแน่นอนในช่วงกลางวันถ้าคุณทำอะไรต่างๆเนี่ยให้เน้นในการทำตอนกลางวันนะครับแล้วก็มีตัว เอฮอสแล้วก็ เนี่ยครับเอฮอส แล้วก็อัลกิส ผมว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณในตัวคุณแล้วกันไม่ต้องอาจจะไม่ต้องไปไหว้อะไรมากมายเพราะว่าตัวรูนออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณหรือว่า sense หรือว่า higher self ของคุณต่างๆเนี่ยนะครับได้อย่างดีในช่วงเดือนนี้แล้วก็เหมือนมันจะมีความกระจ่างในใจว่าคุณสมมติคุณซื้อลอตเตอรี่คุณไปดูที่แผงคุณ คุณรู้สึกสะดุดตา เลขไหนคุณซื้อเลยนะครับก็จะมีโอกาสได้สำหรับกองที่2นะครับเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมโยงของจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะครับไม่ได้ต้องไปที่ไหนแล้วมันก็มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วทั้งโซโลทั้งเคนัสนะครับผมแล้วก็แบบมีการป้องกันอะไรดีอยู่แล้วนะครับคือเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่เลือกกองที่2ที่อาจจะมีที่จะมีโชคลาภไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าให้แนะนำนะครับก็คือเหมือนลองทำสมาธิละกันหรือว่าแบบฟังเสียงหัวใจตัวเองความคิดตัวเองมากๆนะครับแล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองก็จะเสริมในเรื่องโชคลาภของคุณในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับกองที่2สำหรับกองที่3นะครับที่เลือกไพ่ After Tarot ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวคุณที่เลือกกองที่3เนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้โชคลาภในเดือนตุลาคมนี้ไหมนะครับ ดูแล้ว เหมือนไม่ได้ในเดือนนี้เอางี้ดีกว่าผมมองงี้นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคือไพ่มันเป็นไพ่แห่งการรอคอยแล้วมันมีความขาดแคลนอะไรบางอย่างอยู่ในกองไพ่เพราะมันมีตัว5เหรียญ5เหรียญเนี่ยมันเป็นการขาดแคลนเนาะแล้วก็แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่มันแบบมีการรอคอยอยู่อ่ะมันคล้ายๆกับแบบเหมือนคุณแบบ กำลังรอคอยโชคลาภแล้วกันเอางี้เพราะว่าเหมือนแบบการเงินอาจจะหมุนไม่ทันอะไรต่างๆนะครับมันอาจจะเป็นจังหวะนั้นแต่ว่าเหมือนโอกาสเนี่ยมันเหมือนจะมีมาในอนาคตผมพูดงี้แล้วกันประมาณอาจจะเป็นสิ้นเดือนเลยปลายเดือนเลยหรือว่าเป็นช่วงเดือนหน้าเลยเพราะว่าโอกาสที่จะได้รับเนี่ยมันจะเข้ามาอย่างนี้นะครับเป็น2ไม้2ไม้คือแบบเหมือนได้รับโอกาสเข้ามาเนาะแล้วก็มี9ถ้วยที่คุณแบบ ได้กินเต็มที่มีคนเลี้ยงอ่ะผมอาจจะเป็นโชคลาภในลักษณะของการเลี้ยงข้าวบ่อยๆก็ได้ในช่วงสิ้นเดือนนะครับมันเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าผมต้องบอกว่าระหว่างเดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตึงนิดนึงสำหรับการเงินนะครับก็อาจจะอย่าเพิ่งหวังโชคลาภขนาดนั้นมันจะมีโอกาส ในปลายเดือนหรือว่าในช่วงเดือนถัดไปมากกว่าที่จะเข้ามาแบบตัว2ไม้แล้วมันเป็นโอกาสที่มันดูจะมีคนให้อ่ะเพราะว่ามี6เหรียญ ชุดนี้นะครับเหมือนแบบมีคนจะมอบเงินให้คุณมีคนจะ support คุณเพราะนั้นอะไรต่างๆที่คุณรออยู่ในตอนนี้ที่อาจจะทำให้การเงินคุณติดขัดนะครับจังหวะนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะมีเข้ามาในช่วงตั้งแต่หลังกลางเดือนเป็นต้นไปผมมองงี้นะครับถ้าเทียบกับดวงดาวเนี่ยมันก็จะประมาณแบบช่วง ตั้งแต่วันที่11เป็นต้นไปขยักหนึ่งแล้วก็23ตุลาเป็นต้นไปขยักหนึ่งเพราะว่าดาวจะย้ายดาวที่มันเกี่ยวกับการสื่อสารการเงินอย่างดาวศุกร์กับดาวพุธจะย้ายในช่วงนั้นนะครับผมก็อาจจะมี2ขยักแต่ถามว่าโชคลาภได้เยอะๆไหมมันก็ไม่ได้เป็นแบบโชคลาภขนาดนั้นก็จะแบบมีคนให้นะครับมีคนเอาเงินมาให้มีคนช่วยเหลือมีคนพาไปเลี้ยงข้าวอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับกองที่3ทีนี้เดี๋ยวเรามา ให้อักษรรูนทำนายกันเดี๋ยวผมขอทอยอักษรรูนก่อนนะครับว่า คำแนะนำที่จะทำให้คุณเสริมโชคลาภในตอนนี้ที่จะทำให้แบบว่าได้โชคลาภมากขึ้นจากที่บอกตะกี้ว่าอาจจะไม่ได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้รูนบอกว่าทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้ กาลาสลากุส เอฮอส จังหวะนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของการไหว้เทพเจ้าก่อนละกันถ้าให้ผมพูดของการไหว้เทพเจ้าอาจจะเป็นลักษณะของเทพเจ้าที่เกี่ยวกับม้าเกี่ยวกับการควบคุมเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่เป็นพาหนะอาจจะเป็นถ้าใครนับถือของเทพจีนก็จะเป็นแบบเจ้าพ่อม้าอะไรอย่างนี้หรือว่าม้าของเจ้าพ่อกวนอูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไหว้ได้เพราะไม่มีตัวเอวอสออกมาหรือว่าพาหนะของเทพองค์ต่างๆก็ได้นะครับเช่นครุฑอะไรอย่างเงี้ยนารายณ์ทรงครุฑหรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นของ พระพิฆเนศอย่างนี้นะครับก็จะเป็น หนูมุสิกะก็ไปขอพรได้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับสำหรับการขอเทพเนาะแล้วก็มีลาคุสออกมาอีกก็อาจจะเป็นลักษณะของเทพที่เป็นแม่น้ำนิดนึงนะครับที่อยู่ติดน้ำอะไรเงี้ยก็จะช่วยเสริมดวงได้จังหวะเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ถ้าสมมติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรรวดเร็วต่างๆเข้ามาเนี่ยมันอาจจะช่วยเสริมโชคลาภของคุณได้เช่น จังหวะที่มีพายุเข้า <laughs> เพราะว่ามันมีฮากาลาสออกมาผมก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยเนาะฮากาลาสมันแปลว่าเหมือนพายุฝนลูกเห็บอะไรเงี้ยคือความหมายดั้งเดิมมันคือลูกเห็บที่มันตกลงมามันก็ไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าแบบถ้าสมมติจะเสริมโชคลาภของคุณที่มันกระทันหันในช่วงเนี้ยถ้าคุณมาเอาไปไหว้ขอพรแล้วไปริมน้ำแล้วมันมีพายุเข้าพอดีมีคนมาขายลอตเตอรี่พอดีก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะครับจังหวะนั้นมันก็อาจจะดีนะครับแล้วก็หรือว่ามีอะไรที่มันแบบเกิด ทุกขลาภนิดนึงอ่ะผมว่ามันอาจจะได้เช่นคุณอะไรอ่ะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะแบบหลายคนก็ใช้วิธีนี้เช่นแบบรถชนอย่างเงี้ยเราก็ซื้อเลขทะเบียน มาซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสถูกหวยได้เช่นกันถูกลอตเตอรี่ได้เช่นกันประมาณนั้นก็เสริมโชคลาภประมาณนี้ครับก็สำหรับคนกองที่3ถ้าดูจากดวงแล้วอ่ะสำหรับกองที่3ที่ผมบอกไปว่ามันจะมีลักษณะคนมาช่วยมากกว่าคนมา support มากกว่าเลี้ยงข้าวเอ่ยให้เงินเอ่ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับคอยช่วยเหลือให้เราแบบ flow ได้มีความสุขได้แน่นอนว่าไพ่ออกมาสุดท้ายเป็น9ถ้วยเนาะมันก็เลยเหมือนว่าอะไรต่างๆมันคลี่คลายแล้วเรามีความสุขอ่ะเหมือนแบบมีคนพาเราไปกินบุฟเฟ่พาไปกินอาหารดีๆประมาณนั้นนะครับมันก็เลยแบบชิลไม่ได้ติดอะไรนะสำหรับกองนี้แต่ว่าคือถ้าอยากจะเสริมโชคลาภจริงก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเทพที่เป็นพาหนะนะครับแล้วก็ ตัว ติดแม่น้ำอะไรเงี้ยก็สามารถไปได้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับกองที่3ก็ ขอจบกองที่3เท่านี้ครับก็จบกันแล้วนะครับทั้ง3กองนะครับคำทำนายทั้ง3กองใครได้อะไรยังไงก็สามารถกลับมารีวิวคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะ YouTube IG TikTok Facebook แล้วก็ฝากเว็บไซต์ shitsuren-tarot.com นะครับที่เว็บไซต์ที่สามารถจับไพ่ได้ฟรีดูดวงไพ่ยิปซีได้ฟรีนะครับจับเอง เหมือนไพ่จริงๆนะครับออนไลน์นะครับสามารถไปใช้งานได้มีความหมายไพ่อะไรต่างๆอยู่นะครับแล้วก็จับอักษรรูนอะไรก็มีหลายรูปแบบให้ลองจับดูนะครับผมฝากไว้ด้วยครับก็ขอบคุณครับ